Happy mpm ผู้นำธุรกิจขายตรงอาหารเสริมเพื่อสุขภาพ ยอดพุ่งกระฉูด โตไม่ยั้ง สวนกระแสยุคโควิด สิบเก้า
ทีมข่าวประเด็นเด่นสุดสัปดาห์นะคะเราลงพื้นที่มาที่ย่านพญาไทค่ะเรามาตามหาผู้บริหารบริษัท Happy mpm จำกัดนะคะซึ่งเป็นบริษัทที่เติบโตสวนกระแสเศรษฐกิจและสถานการณ์โควิด สิบเก้า ค่ะ นายณพวัฒน์สัตย์เพิดพรายประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายปฏิบัติการและนายณพวิทย์สัตย์เพิดพรายประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายการตลาดบริษัท Happy mpm จำกัดธุรกิจที่ยอดขายพุ่งทะยานและอัตราการเติบโตของธุรกิจสวนกระแสภาวะเศรษฐกิจและสถานการณ์โควิด สิบเก้า เล่าให้ทีมข่าวฟังว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาได้ปรับตัวสร้างกลยุทธ์ให้นักธุรกิจโดยนำเทคโนโลยีใหม่ๆมาใช้เช่นระบบออนไลน์รวมไปถึงกลยุทธ์ที่ดูแลเครือข่ายตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำซึ่งทุกคนทำงานอย่างหนักอีกทั้งผลิตภัณฑ์อาหารเสริมของบริษัทมีคุณภาพและตอบโจทย์ของผู้บริโภคทำให้ไตรมาสที่ผ่านมาอัตราการเติบโตของธุรกิจพุ่งถึงสามร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์และมุ่งหวังว่าไตรมาสหน้าธุรกิจจะก้าวไปสู่ระดับ top five ค่ะจะขอเรียนถามนะคะว่าทำไมยอดขายของที่นี่นะคะถึงได้พุ่งทะยานการเติบโตในยาวนานถึงยี่สิบสองปีค่ะ
ครับต้องบอกว่าตลอดช่วงหลายปีที่ผ่านมานะครับเราได้มีการปรับตัวในการสร้างกลยุทธ์ให้กับนักธุรกิจของเรานะครับมีทั้งระบบที่เป็นในรูปแบบออนไลน์สำหรับคนที่ถนัดเรื่องของเทคโนโลยีนะครับแล้วก็เรื่องของออฟไลน์สำหรับนักธุรกิจเครือข่ายเรามีการทำงานอย่างหนักนะครับแล้วก็ทำงานใกล้ชิดกับสมาชิกนะครับแล้วก็มีการวางกลยุทธ์ต่างๆไปด้วยกันเนี่ยทำให้สถานการณ์ต่างๆที่เข้ามาเนี่ยเราสามารถปรับตัวได้ไวนะครับแล้วก็ยังคงมีฐานนักธุรกิจนะครับแล้วก็มีฐานนักขายที่ยังทำงานกับเราแล้วก็เติบโตอย่างต่อเนื่องครับเรามีอัตราการเติบโตที่สูงมากนะครับติด top สองประเทศไทยเลยสองปีย้อนหลังเนี่ยอัตราการเติบโตอยู่ที่ สามร้อยหกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับทั้งนี้นั้นเนี่ยมาจาก การที่เรามีสินค้าที่มีคุณภาพนะครับเป็นสินค้าที่เรียกว่าตอบโจทย์ในสถานการณ์ปัจจุบันคนก็ให้ความสำคัญเรื่องของการดูแลสุขภาพเป็นยิ่งขึ้นนะครับเราก็มีทั้งกลุ่มสินค้าคุณภาพที่หลากหลายแล้วก็เรียกว่าตอบโจทย์ทั้งกลุ่มผู้บริโภคแล้วก็กลุ่มนักขายที่สามารถมี หลากหลายช่องทางในการทำธุรกิจเราครับ
ปีหน้านี่ตั้งเป้าการเติบโตไว้ยังไงบ้างคะ
ครับต้องบอกว่าก่อนที่เราสองคนจะเข้ามาทำงานที่นี่เนี่ยนะครับเราตั้งเป้าไว้ว่าเราจะนำพาองค์กรไปสู่ top สิบ นะครับแต่ว่าปัจจุบันนี้เราก็ถึง top สิบ แล้วนะครับซึ่งณตอนนี้เนี่ยตั้งเป้าในอีกห้าปีข้างหน้านะครับเราสองคนจะนำพาองค์กรนะครับขึ้นไปสู่ top ห้าให้ได้เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าการที่เราไปสู่ top ห้าในอีกห้าปีข้างหน้านี้ ไม่ไม่ได้ไม่ได้ไกลเกินเอื้อมนะครับ
นี่ก็นับเป็นอีกหนึ่งธุรกิจเครือข่ายขายตรงที่ผู้บริหารปรับตัวไวและพัฒนาระบบการบริหารอย่างต่อเนื่องจนเติบโตแบบไม่ยั้งเพื่อก้าวไปสู่ยอดขายระดับพันล้าน